ดอกดินนอกจากเอามานึ่งใส่ข้าวให้สีงามๆแล้ว เฮาก็เอามานึ่งใส่ข้าวเฮ็ดขนมก็ได้เด้อจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดขนมจากดอกดิน
มือ
ฝากกดติดตามเพจผักแพรวแนวกินแหน่เด้อจ้าเอฟ
เอฟ
ซี หลายคนเรียกร้องมาว่าให้เฮ็ดขนมข้าวปิ้งบางคนก็ว่าเฮ็ดข้าวเหนียวสังขยามาจ้า
บาง มา
มื้อนี้แพรวจะพามาเฮ็ดข้าวต้มผัดพอดีช่วงนี้อยู่บ้านแพรวเขาทอสาดกัน
พอ
เขาก็เลยว่าอยากกินข้าวต้มผัด เพราะว่าเฮ็ดง่ายแล้วเร็วได้กินไวเลยสิได้มาเฮ็ดข้าวต้มผัดเด้อพี่น้อง
เพราะ ก็เลย
บ้านพี่น้องเอิ้นเมนูนี้ว่าหยังส่วนข้าวเหนียวสังขยากับข้าวปิ้งติดไว้ก่อนเด้อจ้าก่อนอื่นเฮาก็มานึ่งข้าวที่แช่ไว้จากดอกดินก่อนพี่น้องบางคนก็ถามว่าสีข้าวของแพรวคืองามแท้สีงามบ่งามเกี่ยวกับดอกดินอยู่เด้อจ้าดอกดินที่บ่ข้ามคืนเอามาเฮ็ดจะได้สีข้าวแบบแพรวสีงามๆแบบนี้เลยจ้า
ส่วน ก่อน พี่น้อง สี ดอก สี
แต่ว่าถ้าเฮาเอาดอกดินไว้ข้ามคืนสีมันจะเข้มออกดำๆพี่น้องบางบ้านก็บ่มีเนาะสั่งซื้อมาจั่งใดมันก็ข้ามคืนอยู่ดีแพรวแนะนำว่าให้พี่น้องใส่ดอกดินหน่อยๆเด้อจ้า
แต่ พี่น้อง แพรว
สีมันอาจจะจางลงที่นึ่งสุกแล้วบัดนี้เฮาก็จะมาใส่น้ำตาลกะทิแล้วก็เกลือพี่น้องกะเอาได้เลยเด้อจ้า
เข้า พี่น้อง
มักหวานก็ใส่หวาน มักมันก็ใส่กะทิหลายๆจากนั้นก็คนๆคลุกเคล้าให้มันเข้ากันดีๆเด้อพี่น้องให้มันทั่วเลย
จาก อยาก
สิบอกว่าขั้นตอนนี้ปวดแขนบักคักเฮาใส่ส่วนผสมเข้าไปแล้วแล้วเม็ดข้าวมันจะสีเหลื่อมๆขึ้นมาเลยพี่น้องมันถืกกะทิซีหลายคนถามแพรวว่าแพรวขายบ่บ่มีขายเด้อจ้าแถวบ้านแพรวบ่ค่อยมีหลายเดี๋ยวปีหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะเหง้าที่แพรวขุดมาปลูกอยู่บ้านสิบอกว่าปลูกบ่ติดเด้อจ้าแม่นความเพิ่นว่าอีหลีมันเป็นกาฝากปลูกบ่ติดห่อข้าวต้มผัดมื้อนี้ไส้มันก็จะเป็นไส้กล้วยเด้อจ้ากี้เวลาห่อข้าวต้มจั่งซี้ต้องมีงานบุญเด้อพี่น้องจั่งพากันเฮ็ดมื้อนี้อยากยามใดก็เฮ็ดกินได้ยามนั้นเลยบ้านแพรวจะมักห่อข้าวต้มผัดข้าวต้มคุ้มขนมหมกหรือว่าขนมเทียนพากันห่อช่วงเข้าพรรษาออกพรรษาแล้วก็งานกฐินมื้อนี้จะห่อหลายแหน่มื้ออื่นจะเอาออกไปวัดนำห่อแรกๆมันก็สิงามอยู่พี่น้องห่อไปห่อมามันเมื่อยมันก็เลยบ่งามโตใดที่ห่องามๆก็เอาออกไปวัดอันใดบ่งามก็เอาไว้กินเฮาเอฟ
พอ เอฟ ป้า ฮอ แต่ ทุก บ้าน สิ มือ ฮอ โต เห็น
ซี มาคอมเมนต์ว่าดอกดินมีสีเหลืองนำน้องทั้งอื่นทั้งไกลเคยเห็นอยู่บ่จ้าเวลาเอามาแช่ข้าวมันสิเป็นสีหยังว่าแช่ข้าวแล้วเป็นสีเหลืองอีหลีพี่น้องคือสิงามคักเนาะห่อไปห่อมาข้าวหม้อหนึ่งบ่เบิดต้มผัดของเฮาก็ได้สองซึ่งหลายๆก็สิได้แบ่งเอาไปวัดแล้วก็แบ่งให้ผู้อื่นกินนำห่อก็ยาวบางห่อก็อ้วนแต่จะบอกว่าข้างในแซ่บแซ่บบางคนก็ใส่ถั่วดำบางคนก็ใส่ถั่วลิสงมื้อนี้แพรวบ่ใส่หยังเด้อจ้าใส่แต่กล้วยเพราะว่าบ่มีไผมักกันเลยกล้วยที่เอามาใส่ข้าวต้มต้องเอาแบบสุกๆเด้อจ้าพี่น้องถ้าบ่ค่อยสุกปานใดมันสิส้มข้าวต้มที่ใส่ดอกดินแล้วเป็นสีม่วงมันก็เฮ็ดให้เด็กน้อยอยากกินจักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเบิดสี่ห้าอัน
พี่น้อง เพราะว่า ฮอ ข้าว เฮ็ด บาง บาง แต่ เพราะว่า ส่วน ฮอ จาก